พี่น้องครับนี่รถกลับสีเอามาขายทำไมเขาไม่เล่นกันแล้วรถกลับสีราคามันถูกนะใครเขาซื้อมาขายกันนะทำไมจะขายไม่ได้ครับเราก็ต้องขายถูกๆสิใช่ไหมเพราะราคามันถูกนะเรียกว่าวิกฤตนะโอกาสของคนที่จะซื้อแต่วิกฤตของคนที่จะขายนะโชคดีของคนที่กำลังจะซื้อรถซิ่งแต่โชคร้ายของคนที่กำลังจะขายรถซิ่งเพราะอะไรมันถูกมันถูกไงนี่ หนึ่งจุดเก้า L แอล ดี เอ น้ำเงินแก้วผ่อน หกพัน ดูดิล้อดูดิน้ำเงินแก้ว โอ้โชคดีแน่นอนครับสำหรับคนที่ซื้อแต่โชคร้ายแน่นอนถ้าคุณคิดจะขายรถซิ่งตัวนี้เพราะอะไรมันถูกไงมันถูกราคามันตกเอาดูดิ โอ้โหโคตรสวยเลย หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ไฟท้าย แอล อี ดี ล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด ยางลายไฟ โอ้โหถูกจัด ถูกจัดเอา รถมือสองยึดเดือนละสามหมื่นคัน รถซิ่งไปสองอ่าสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> คือว่าสามหมื่นเลยครับไอ้ เออ
เจ้าสิยึดขนาดนั้น
ฟังเสียงบ่
ฟังเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ กินข้าวมาแซ่บ
อ่า
บนได้ฟังเสียง
ครับ
เสียงไหนเสียงรถหรือเสียงไอ้เสียง
เสียงไอ้เสม เสียงรถนั่นแหละ
ลมมันคือใส่ตีนเขาอ่ะ
ออกท่อบ่
เออควันมันคือใส่ตีนเขาพี่น้อง นะเอาน้ำเงินแก้วนะเขาเรียกว่าโชคดีของคนที่กำลังจะซื้อโชคร้ายของคนที่จะขายสำหรับรถซิ่งรถกลับสีนะครับ นะมาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องห้องเครื่องเป็นไง นี่สีขาวกับสีมาเป็นสีน้ำเงินเห็นไหม เออนี่เพจเดิม นะอ้าวผ่อนเริ่มต้น หกพัน เริ่มผ่อนเดือนแรกมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกเดือนแรกนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนไอเสียมรถซิ่งจัดให้พิมพ์คำว่าสุดสุดมันสุดยอดจริงๆไอเสียมรถซิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า